เจ้าคุณพระสินีนาฏอัจฉริยภาพด้านการบิน เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ซึ่งนับเป็นสตรีท่านที่สองของประเทศไทย ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาในตำแหน่งเจ้าคุณพระ ตำแหน่งพระสนมเอกขั้นหนึ่ง สูงกว่าตำแหน่งเจ้าคุณจอมมารดา และเจ้าจอมมารดา โดยตำแหน่งนี้มีการสถาปนาครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2464 ในสมัยรัชกาลที่ 6 หรือเมื่อ 98 ปีก่อน คือคุณพระประยุรวงศ์ พระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้เบิกพระโอษฐ์พระราชโอรส และพระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคุณจอมมารดาแพร และต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงสถาปนาเกียรติยศขึ้น เป็นเจ้าคุณชั้นพิเศษให้ออกนามว่าเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ นอกจากนี้หนังสือคำราชาศัพท์ ฉบับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ได้ให้ความหมายของคำว่าเจ้าคุณพระไว้คือภรรยาของพระมหากษัตริย์ที่มิได้เป็นเจ้านาย ซึ่งมีลูกชายหรือลูกสาว โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี มีนามเดิมว่า นิรมนอุ่นพรหม ต่อมาเป็นท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2528 ณ ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน โดยเป็นธิดาของนายวิรัตอุ่นพรหมกับนางปราณีอุ่นพรหม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนท่าวังผาวิทยาคม จังหวัดน่าน จากนั้นได้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ณ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกรุ่นที่ 46 จบการศึกษาเมื่อปี พ.ศ. 2551 เมื่อสำเร็จการศึกษาจึงทำงานเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลอานันทมหิดล